งาน commart เปิดแล้วครับงาน commart layout ในพื้นที่จัดงาน iCity at Big ที่มาจัด at Big ที่มาจัดเซตไว้นะลองดูนะครับ
ก็เริ่มต้นที่100,000 บาท
at Big มาจัดเซตไว้นะครับ ของ IT City 19,900 บาท 25,900 บาท
อันนี้ประมาณสักแขก40 คน
ได้ยัง 47,900 บาท DIY IT City นะครับจัดหรูหราอลังการงานสร้าง มากเลยนะครับลูกค้าเต็มนะครับ บูธ DIY IT City อันนี้โซนจอมอนิเตอร์ gaming เลือกได้เลยนะครับผม ค้าเยอะมาก IT City นะครับ โซน เอเซอรี่โอ้โห City คนแน่นมาก คนแน่นคนแน่นคนแน่น IT City นะครับ ทั้งอาชีพทั้ง DIY โอ้โหคนแน่นมากเลยนะ โอ้ลูกค้าหนาแน่น เป็นตลับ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 เลยนะ IT City นะครับโอ้โหคนหนาแน่นมากนะร้านใหญ่ จัดเต็มเลยครับ IT City แบรนด์สตอรี่ก็มีนะฮะ เก้าอี้ gaming IT City งาน commart วันแรก สปีด บานาน่า ผู้คนเยอะมากเลยนะ โน้ตบุ๊กบรรยากาศในร้านบานาน่า ไหนดูกันนะ โน้ตบุ๊กผู้คนเข้ามาจับจ่ายใช้สอย จอมอนิเตอร์ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก accessory เกี่ยวคอมพิวเตอร์ เครื่องสำรองไฟ นะฮะ เยอะแยะไปหมดเลย บรรยากาศนะ เลือกจอมอนิเตอร์ ราคาจอก็ 6,900 17,000 แล้วแต่ชอบนะ ราคา เดี๋ยวเราจะลองเดินเลาะๆมาดูกัน คนเยอะครับ งานวันแรกครับ 6-9 กรกฎาคม 2566 งาน commart ไบเทคบางนาครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ในร้านสปีด
ถ้าเราไปแทนก็เสียงไม่ดีมาอีก
AMD
เท่เก๋ ได้หมดเลยนะคะคีย์บอร์ดก็มาคีย์บอร์ดแบบมีไฟไม่มีไฟต้องการแบบไหนสอบถามได้เลย
AMD นี่คือบรรยากาศนะครับ
ค่ะและด้านนี้ขาดไม่ได้ MSI ค่ะเขาก็มาเหมือนกันเนาะ
AMD ASUS
น้องลดราคาพิเศษค่ะนี่จะเป็นจอยสติ๊กนะคะจอก็มี mouse pad ก็มาค่ะคีย์บอร์ดก็มีด้วยซื้อสินค้าในงาน MSI แจกอะไรกันบ้างเจ้าวันนี้
ดูแอดไว้หน่อยสิ
นี่เลย
โอ้โห
ซื้อ MSI ค่ะ PC Case นะคะมูลค่า
แอดไว้ก็ไม่ธรรมดา
1,000 ถึง 2,000 บาทก็รับฟรีค่ะเป็น
ครับ DIY นะครับ
Rainbow Fan นะคะนี่น่ารักมาก Rainbow Fan เลือกได้เลยเนาะมูลค่า 690 บาท
เซต DIY ในแต่ละรุ่น
2,100 2,100 บาทค่ะรับฟรีเป็น
เซต DIY ในแต่ละรุ่นนะครับ โอ้โห ผู้คนเยอะ ลูกค้าเยอะนะ ทุกร้านเลยนะ ขายดิบขายดี เอามาดูแอดไว้นะฮะ
เก้าอี้ gaming นะคะก็รับ voucher ไปด้วยซึ่งเรามีหลากหลายโปรโมชั่นให้คุณได้เลือกซื้อเลือกช้อปปิ้งกันเลยค่ะด้านนี้เก็บเกียร์พลาดไม่ได้แวะเวียนมาชมก่อนได้นะคะที่
แอดไว้ก็ไม่ธรรมดาครับ บูธ DIY ขึ้นโชว์ตามล็อกนะ
MSI ค่ะ Corsair ด้านถัดมาก็คือ Corsair อุ้ยสีสวย
ชุด DIY
ก็ได้รับความสนอกสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ Corsair เขาก็มี
คอมประกอบ จัดสเปคคอม
Commart Crazy Day Promotion ด้วยค่ะซึ่งเราจัดกันทุกวันเนาะสินค้าราคาพิเศษก็จะมีคีย์บอร์ด pad นะคะที่มา
โอ้โห อลังการงานสร้างมากเลยครับ
จากราคา
เดี๋ยวมาลองเจาะให้ดูนะ
5,990 บาทเท่านั้น
บูธสุดยอดมากเลยนะ ของแอดไว้
นะคะจากปกติเนี่ยเขาจะจำหน่ายที่ราคา
ยาวเหยียดเลยครับ ชุดคอมประกอบนะ เคส มีเคสมีอะไรด้วยนะ มีเคส เคส ลูกค้ามาเลือกชมดูได้นะ เจดครับ JB อันนี้ดูภาพรวมก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้โห พวกจอทุกจอลูกค้าเยอะขนาดนี้ JB แอดไวกับ JB เหรอข้ามกันนะ ลูกค้าหนาแน่นนะ ตัวจอนะ รับส่วนลดนะฮะโอ้เขาครับตัวจอ โอ้ลูกค้าหนา งาน commart วันแรกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองมาดู JB บ้างครับ จุดเทสบริการ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ20ล็อก จุดบริการ โอ้ลูกค้าหนาแน่นนะ JB ยิงยาวเลย อันนี้จะเป็นมุมจอยาวมาด้านนู้นนะฮะ อันนี้คอมเซ็ตนะฮะ มีป้ายราคาขึ้นโชว์ หนาแน่นมากเลยนะ นี่คือร้าน JB นะครับผม ผู้คนเข้ามาชมคอมประกอบ จัดเซตกันตรงๆที่นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวพาเข้าไปในซุ้มนี้ดีกว่า จัดร้านสวยมากเลย มีคอมประกอบเซตให้ดูนะฮะ อันนี้ราคาย่อมเยา 45,000 อันนี้ 8,700 เหรอย่อมเยานะ อันนี้ 30,000 เช็คกระเป็กนะ อันนี้ 6,900 ลด 1,100 คอมประกอบ อันนี้จะเป็นโซนโน้ตบุ๊กของ JB นะฮะ จัดร้านค่อนข้างสวย
ไปร้าน
ค่อนข้างสวยเดี๋ยวเราเลาะมาฝั่งนี้หน่อยสิ Power Buy เดินไปตามบูธต่างๆเลยก่อนนะครับ ของ คอมเซ็ตค่อนข้างเยอะ นะฮะ JB นี้ไปทั่วเลยนะฮะ ร้าน JB Advice IT City Banana ซัมซุงมีขายด้วยเหรอโทรศัพท์ เอามาขายด้วยเหรอ โอ้บรรยากาศข้างในด้านโน้น วันนี้เขาขายอะไรขายแก้วเหรอ นี่คือบรรยากาศภายในงาน commart นะครับท่านผู้ชม MSI คนเยอะมาก จุดแรกของรางวัลนะฮะ จุดแรกของรางวัล ASUS HP AMD นะฮะ UOB Citibank หน้าฮอ H9899 นะครับผม บรรยากาศในงาน commart นะครับ จุดลงทะเบียน Big Bonus commart
ที่ช่องบริการ 2